กดนะ เดี๋ยวแล้วเอ็นนั่นนะ
โหใหญ่เหลือเกิน ไม่เห็นตัวลอยหน่อยนะ
ยอมแล้ว
ยอมยังยอมยัง
จะยอมแล้ว
เทโพวะ
เดี๋ยวกู
เอาคันนี้ออกพี่พร เอ็นคันไหนวะน่ะเดี๋ยว
คันที่มือพักนี้
โอ้โห พี่พรเดี๋ยว จะเอาคันเบ็ดออก
โอ้ยมึงไปสับไรมึง มันสับไม่ได้แล้ว
ผมจะเอาเอ็นออก เออ ยอมไหม
ยอมไปกลับไปวางอยู่แล้ว
โอ้โหอย่าให้มันไป
ที่ทาง โอ้ย
ใหญ่ครับไซส์ใหญ่ น่าจะ10 บวก ใหญ่จริงๆ
ขึ้นได้ไหมวะ
เล่นได้ไหมตรงนั้นนะ เบ็ดเบอร์อะไรวะเนี่ยพี่บอล
ตัวใหญ่
ฮะเบอร์ใหญ่อยู่นะ
สอง
โอ้ โอ้ลอยแล้วโอ้โห20แล้ว ชิบหาย
มึงจะตกใจทำไมลูก
<laughs> หาย บึกหรือเปล่า สวิงไหมสวิงได้ไหม เดี๋ยวผมไปลง
ได้อยู่ตรงหัว
ฮะ เอานะ
ตักหัวมัน